ราคาทองคำตอนนี้เนี่ย โอ้โห พุ่งแรงเหมือนจรวดเลยนะครับทำสถิติสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์เลยทีเดียว แต่คำถามที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ เอ๊ะ แล้วมันจะไปต่อได้อีกไกลแค่ไหน หรือว่านี่คือจุดสูงสุดแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ มาดูกันว่าในมุมมองของนักเทรดเขามีแผนการเล่นกันยังไง แล้วทิศทางต่อไปของทองคำมันจะเป็นแบบไหน สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ตัวเลขนี้แหละครับ คือตัวเลขประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของราคาทองคำที่เพิ่งเกิดขึ้น เรียกได้ว่าสั่นสะเทือนวงการเลยทีเดียว และแน่นอนครับ มันคือจุดเริ่มต้นของการวิเคราะห์ของเราในวันนี้ ก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นที่ร้อนแรงมากๆ คำถามก็คือ แล้วมันจะไปหยุดที่ตรงไหนกันแน่ รู้ไหมครับว่านักวิเคราะห์บางคนเนี่ยเขามองไปไกลถึงระดับ สี่พัน ดอลลาร์เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น มันมีเหตุผลอะไรมารองรับ ทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะแล้วไอ้ตัวเลขเป้าหมายพวกเนี้ยเขาเอามาจากไหนกัน มันไม่ใช่การเดาสุ่มๆขึ้นมาแน่นอนครับ คือนักวิเคราะห์เนี่ยเขาจะเห็นสัญญาณบางอย่างในกราฟราคา ที่คนทั่วไปอาจจะมองข้ามไป และนี่แหละครับ คือจุดที่เราจะเริ่มเข้าสู่หัวใจของการวิเคราะห์ทางเทคนิคกันแล้ว เอาละครับ หัวใจสำคัญของการวิเคราะห์ในวันนี้เลยเนี่ย มันอยู่ที่คำสองคำนี้เท่านั้นเองครับ นั่นก็คือ แนวรับกับแนวต้านสองคำนี้แหละครับ คือเครื่องมือหลักที่นักเทรดเขาใช้มองหาโอกาส หรือจะเรียกว่าใช้อ่านแผนที่ในสนามรบของราคาก็ว่าได้ มาดูกันดีกว่าครับว่ามันทำงานยังไง เรามาเริ่มกันที่คำแรกก่อนเลย แนวรับ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า support นะครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆเลยนะ มันก็เหมือนกับพื้นที่มองไม่เห็นครับ พอราคามันร่วงลงมาแตะที่พื้นตรงนี้ปุ๊บ มันก็มักจะมีแรงซื้อเข้ามาดันเอาไว้ไม่ให้มันทะลุลงไปง่ายๆ ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ พื้นด่านสำคัญที่นักเทรดเขาจับตาดูกันอยู่ ก็คือโซนราคา สามพันหกร้อยหกสิบสี่ ถึง สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นี่แหละครับ พอมีพื้นแล้วก็ต้องมีเพดานถูกไหมครับ ในทางกลับกันเลย เราก็จะมีแนวต้านหรือ resistance ซึ่งมันก็คือเพดานที่มองไม่เห็นนั่นเองครับ พอราคาพุ่งขึ้นไปปะทะกับเพดานนี้เมื่อไหร่ ก็มักจะมีแรงขายเทลงมา กดราคาเอาไว้ทำให้มันทะลุผ่านขึ้นไปได้ยาก ซึ่งเพดานด่านแรกที่ต้องฝ่าไปให้ได้ก็คือโซน สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ถึง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด และเพดานใหญ่ ด่านสำคัญที่ทุกคนจับตามองกันอยู่ ก็คือโซน สามพันแปดร้อยห้าสิบ ไปจนถึง สี่พัน ดอลลาร์นั่นเองครับ เห็นไหมครับ พอเรามีทั้งพื้นและเพดานที่ชัดเจนแบบนี้แล้ว ไอ้ตัวเลขพวกนี้มันก็ไม่ใช่แค่เส้นอะไรก็ไม่รู้บนกราฟอีกต่อไปแล้วละครับ แต่มันกลายเป็นเหมือนแผนการเล่น หรือ playbook ที่นักเทรดใช้ในการวางกลยุทธ์เลย ว่าจังหวะไหนควรรุก จังหวะไหนควรถอย ทีนี้พอมีแผนการเล่นอยู่ในมือแล้ว นักเทรดเขาจะลงมือกันยังไงล่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู สอง กลยุทธ์หลักๆ เลยนะครับ ที่เกิดขึ้นจากแนวรับแนวต้านที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี่เอง โอเค นี่คือแผนของทั้งสองฝั่งนะครับ เรามาดูฝั่งที่มองว่าราคายังไปต่อได้ หรือฝั่ง long กันก่อน ฝั่งนี้เขาจะรอครับ รอให้ราคาเนี่ยมันย่อตัวลงมาทดสอบพื้นที่โซน สามพันหกร้อย กว่าๆเพื่อหาจังหวะเข้าซื้อ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งที่มองว่าราคาน่าจะลง หรือฝั่ง short เขาก็จะรอเหมือนกัน แต่รอให้ราคาขึ้นมาชนเพดานที่โซน สามพันเจ็ดร้อย กว่าๆเพื่อหาจังหวะเปิดขายสวนลงมา จะเห็นเลยนะคะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยใช้กรอบราคาเดียวกันเป๊ะเลย แต่ตีความและวางแผนตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหน ทั้งสองฝั่งจะมีการตั้งจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss เอาไว้เสมอ เพื่อจำกัดความเสี่ยงครับ นี่แหละครับคือประเด็นสำคัญ มันไม่ใช่การเดาสุ่มๆเอาเลย แต่มันคือการวางกลยุทธ์ที่มีระบบ มีเหตุมีผล มีกรอบราคาที่ชัดเจน การมีแผนที่แน่นอนแบบนี้เนี่ย มันช่วยให้นักเทรดสามารถตัดสินใจได้โดยใช้ข้อมูล ไม่ใช่ใช้อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ แผนการเล่นที่วางไว้อย่างดีนี้ มันก็มีโอกาสพังลงได้เหมือนกันนะ เพราะอะไรนั่นเหรอครับ ก็เพราะว่าการดูกราฟอย่างเดียวเนี่ย มันไม่พอครับ มันยังมีปัจจัยภายนอกอื่น ๆ และสัญญาณเตือนบางอย่าง ที่พร้อมจะเข้ามาเปลี่ยนเกมได้ตลอดเวลาเลย สำหรับสัญญาณเตือนที่ต้องจับตาดูให้ดีเลยนะครับ หลักๆ จะมีอยู่ สาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยคือสัญญาณซื้อมากเกินไปหรือ overbought จากเครื่องมือทางเทคนิคที่เรียกว่า อาร์ เอส ไอ ซึ่งตอนนี้มันใกล้จะแตะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว อันเนี้ยมันอาจจะบอกเป็นนัยยะนัยยะว่า ตลาดอาจจะร้อนแรงเกินไปแล้ว และอาจมีการปรับฐานหรือย่อตัวลงมาได้ ต่อมาอย่างที่ สอง ก็คือความผันผวนของตลาดครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องสงคราม เรื่องภูมิรัฐศาสตร์ หรือนโยบายดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด พวกเนี้ยส่งผลกระทบโดยตรงและรวดเร็วมาก และสุดท้ายอย่างที่ สาม ครับ ก็คือทิศทางของค่าเงินดอลลาร์ อันนี้เป็นหลักการพื้นฐานเลยครับว่า ถ้าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเมื่อไหร่ มันก็มักจะเป็นตัวกดดันให้ราคาทองคำปรับตัวลงครับ ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราครับ มันบอกเราว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ย มันไม่ได้อยู่ได้ด้วยตัวของมันเองนะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ เราต้องดูกราฟไปพร้อมๆ กับการติดตามข่าวสารเศรษฐกิจโลกเสมอ สองอย่างนี้มันต้องไปด้วยกันครับ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลย และสุดท้าย เราก็วนกลับมาที่คำถามสำคัญที่ตั้งไว้ตอนแรก ว่าในเมื่อทิศทางมันยังดูไม่แน่นอนแบบนี้ คือด้านหนึ่งเราก็เห็นแนวโน้มขาขึ้นที่มันแข็งแกร่งมากๆ แต่อีกด้านหนึ่งมันก็มีสัญญาณเตือนโผล่ขึ้นมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆ แล้วแบบนี้ราคาทองคำจะสามารถพุ่งทะยานไปถึงเป้าหมายที่ สี่พัน ดอลลาร์ได้จริง ๆ หรือไม่ นี่คือคำถามใหญ่ครับ ที่ทั้งตลาดและเราทุกคนคงจะต้องรอหาคำตอบไปพร้อม ๆ กัน